สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ก็ผมได้สั่งกับร้าน i have CPU นะครับทุกคนก็คือเครื่องนี้ทั้งกล่องนะครับก็คือ 150,380 บาทนะครับ ก็คือผมก็ได้ซื้อมาเพราะว่าเครื่องเก่ามันผมเอาไปเคลมแล้วผมขี้เกียจรอผมก็เลยซื้อใหม่เลย <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็เขาแพ็คมาก็ดีอยู่นะครับทุกคนแต่มันหนักมากเลยโอเค ซึ่งผมก็จะแกะก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมขอแกะก่อน
A few moments later.
ตอนนี้ผมก็ได้แกะมาแล้วนะครับทุกคนโอเค ซึ่งมาดูนะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ แต่ถ้าเขาจะเอามานะผมว่าต้องมีกล่องมาด้วยนี่เห็นนะนี่ไงกล่องมาแล้วนะครับ ซึ่งสเปคนะครับเดี๋ยวไปบอกท้ายคลิปนะครับทุกคนก็อ่ะมาดูตอนนี้กันเลยก็ได้ นี่นะทุกคนก็คือกล่องการ์ดจอของผมนะครับคือ 3080 นะครับเนาะเป็นตัว Vision นะครับเป็นตัวสีขาวนะครับทุกคนเนาะก็ไปวางไว้ไหนดีวะโอเค ผมจะวางไว้มุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับกล่องเนาะก็โอเค ต่อไปนะครับ power supply นะครับทุกคนก็เป็นของ Corsair นะครับ เป็นตัว Corsair เนี่ยนะครับก็คือ RM850X นะครับก็เป็นตัวสีขาวนะครับ ก็คือของผมนะครับก็จะเป็นสีขาวการ์ดจอก็ขาว power supply ก็ขาวต่อไปนะครับนี่นะครับก็คือชุดน้ำเปิดนะครับ ผมสั่งเป็นตัวชุดน้ำเปิดเนาะก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนมีเหล็กเนาะนี่นะก็คือผมใช้ Ryzen นะครับก็คือเป็น Ryzen 9นะครับก็คือ 5900X นะครับก็คือผมซื้อไอ้นี่มานะครับตอนที่ Gen 12 ยังไม่ออกพอผมซื้อปุ๊บ Gen 12 แม่งออกปั๊บเรียบร้อยเปลี่ยนไม่ทัน <laughs> เปลี่ยนไม่ทันต่อไปนะครับก็คืออันนี้น่าจะเป็นบล็อกน้ำนะครับเป็นของ EK นะครับก็ผมไปสั่งไปว่าเป็นของ EK ไปเลยนะก็คือของดีไปเลย ต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นเมนบอร์ดนะครับก็คือ X570 นะครับก็เป็น ASRock นะครับโอเคแต่ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ ต่อไปมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหมน่าจะเป็นเครื่องเลยนะครับทุกคนผมว่านะน่าจะใช่เครื่องหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออย่างวะผมไม่รู้นะครับว่าไหนเป็นเครื่องอะไรเป็นอะไรแล้วครับ ตอนนี้ผมก็แบบว่าถ่ายคนเดียวนะครับ ก็คือเพื่อนผมมันไม่อยู่นะครับ มันเลิกงานประมาณ2 ทุ่มผมก็แบบว่าอยากจะ stream แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไป stream กับพี่วินนะผมขอเอาออกมาก่อนอันเนี้ยโอเคนะทุกคนผมเอากล่องตรงนี้ออกก็คือกล่องเคสนะครับทุกคนเป็นเคสนะครับ ก็นี่นะทุกคนก็คือเคสของผมนะครับ สวยปะเฮ้ยสวยสวยสวยกว่าแฟนผมอีก อันนี้คือเมียคนที่สอง <laughs> โอเคก็คืออันนี้เลยนะครับก็เป็นP3 นะครับก็คือสีขาวนะครับสวยงามมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอเอาไปไว้ตรงนั้นก่อน ต่อไปนะครับยังไม่หมดอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือ sink น่าจะใช่เขาเรียกว่า sink ใช่ไหมเออเออนั่นแหละอันนั่นแหละโอเคเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ต่อไปก็เฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่หมดยังไม่หมดนี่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 มีข้างๆอีกนะครับทุกคนก็คือ อันนี้จะเป็นพัดลมนะครับพัดลมโอเค ดูของทั้งหมดนะครับก็เฮ้ยก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ตอนนี้ห้องรกมาก อันนี้ก็คือห้องใหม่นะครับก็คือแบบไม่ใช่ห้องใหม่ดิอันนี้มันคือห้องน้องของผมนะครับแต่ว่าผมขอมาอยู่ก่อนนะครับเพราะว่าห้องเก่าเขาทุบทิ้งแล้วเพื่อที่จะไปสร้างเป็นห้องใหม่นะครับอันนี้คือแรมนะทุกคนคือแรมนะครับก็ผมสั่งมาก็ประมาณ32จิกนะครับแต่อันนี้เป็น16เนาะเดี๋ยวมันก็ไม่มีกล่องนะผมว่าเป็นตัวสีขาวนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคอมเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนผมก็ให้เพื่อนผมนี่แหละจัดให้คือมีอีกไหม อ๋อนี่นะทุกคนก็คือ SSD นะครับทุกคนก็คือ M.2 อะไรประมาณนี้500จิกนะครับตัวนี้500จิกไม่ใช่500กิกนะ <laughs> 500กิกเดี๋ยวอยากได้โอเคนี่ก็จะเป็นแรมอีกตัวนึงนะครับอีกชุดนึงต่อไปคือคอมแล้วนะครับทุกคนเราจะได้ดูเรียกว่าคอมผมเป็นยังไงผมขอเอาออกมาก่อนนี่นะทุกคนผมก็ยกมาแล้วโคตรหนักหนักมากผมขอแกะอันนี้ออกก่อนนะทุกคนก็คือเคสคอมผมนะครับก็เฮ้ยอยากเห็นแล้ว
A few moments later.
นี่นะทุกคนผมก็แกะมาได้นิดนึงเลยนะครับทุกคนก็คือเขาแพ็คมาหนามากเลยนะครับนี่ก็คือแบบว่าต้องแบบค่อยๆนะครับค่อยๆเอาออกมานะทุกคนค่อยๆออกมานะก็คือแบบไม่ต้องแบบไปรีบนะครับรีบปุ๊บคือน้ำพุ่งกระจายนะผมบอกเลยเราแบบว่าเราอย่ารีบนะอะไรประมาณนี้นี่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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรนะครับคือซื้อเองเลยนะครับก็คืออยากได้ใหม่เฉยๆแหละก็คือมันก็เครื่องเก่าผมแบบว่าผมไปส่งเคลมนะครับเขาต้องรออีก1 เดือนนะผมก็เลยแบบโอ้ซื้อใหม่เลยดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็จะมี2เครื่องนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องเก่ามาผมก็จะใช้เครื่องเก่าต่อด้วยเพราะว่าจะเอามาเป็นเครื่องนี้เป็นยิง stream นะครับที่ผมซื้อมาแค่500จิกนะเพราะว่าผมไม่ได้ save งานหรืออะไรในเครื่องนี้คือนี่จะเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้กว่าจะแกะเสร็จคือเขาแพ็คมาดีมากเลยนะทุกคนก็คือแบบว่าตอนนี้ผมเอาออกหมดแล้วเป็นไง รูปทรงคอมใหม่ของแบคคุงก็ ขอบคุณนะครับทุกคนอันนี้ก็เหมือนแบบฉลอง1ล้าน sub ด้วยนะก็คือผมก็เพิ่งถึง1ล้าน sub ด้วยซึ่งมันจะมีไอตรงเนี้ยไอตรงที่เป็นกระจกตรงเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมเอามาใส่แป๊บโอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วผมใส่นี่เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็คือเราต้องถอดไอ้นี้ออกมานะแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับก็คือมันจะหมุนได้นะเนี่ยอะไรประมาณนี้นี่นะครับช่วงเวลาที่ฟินนะครับ เอ้ยเป็นไงล่ะ <laughs> นี่นะครับก็เป็นคอมผมนะครับเป็นไงใส่นี่แล้วสวยเลยก็คือมันจะเป็นเคสเปลือยนะครับทุกคนก็ชอบยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับทุกคนก็คือผมขอต่อสายไฟอะไรก่อนนะเพื่อที่จะเปิดเครื่องนี้โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็นี่นะประกอบเสร็จแล้วต่อไปก็เปิดเครื่องน่าจะอยู่ด้านนี้1 2 3ให้เดี๋ยวใส่นั่นเนี่ยโอเคเปิดแล้ว อ้าว อ๋อยังไม่ได้เปิดอันนี้หรือเปล่า power เปิดนี่ไฟขึ้นมาแล้วไฟขึ้นมาแล้วเปิดแล้วนะครับทุกคน ปึ๊บ ชุดน้ำเปิดนะตอนนี้เสียงน้ำนะครับก็คือเพิ่งเคยใช้ชุดน้ำเปิดเหมือนกันโอเค เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปปึ๊บไปปึ๊บเฮ้ยสวยว่ะมีรั่วเปล่ามีรั่วไหมไม่น่าจะมีรั่วนะครับโอเค ก็น่าจะทำงานได้ปกตินะครับก็คือเป็นอย่างนี้เลยคอม 150,000อู้สวยแท้วะเมียคนที่สองว่ะ <laughs> เมียคนที่สองอันนี้พ่อผมมาดูด้วย <laughs> ก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับสวยมากๆโอเคทุกคนก็คอมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสายเดี๋ยวให้เพื่อนมาจัดให้นะครับเพราะว่าขี้เกียจก็คือมาแล้วนะทุกคนก็คือนี่เลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอ คอมเครื่องใหม่นะครับซึ่งผมไม่ได้เล่นคอมมาประมาณกี่วันแล้วอ่ะ3 วันนะ3 วัน 3 วันนี่ผมไม่ได้เล่น3 วันโอ้โห โอเคนะครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ อะไรวะว่ามันแบบว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอโหลดอะไรแป๊บนึงนะอ๋อ CPU นะครับผมจะใช้เป็น Ryzen นะครับ Ryzen 9 นะครับทุกคนเดี๋ยวขอโฟกัสก่อนRyzen 9 นะครับก็คือ 5900X แล้วก็เมนบอร์ดนะเป็นของ ASRock นะครับ X570 Memory ก็คือ32 GB นะครับก็คือ bus 3,600 อะไรประมาณนี้แล้วก็ นี่นะครับการ์ดจอ NVIDIA Graphics นะครับ RTX 3080 นะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับเครื่องนี้นะทุกคนก็สำหรับถ้าใครอยากซื้อเครื่องแบบผมนะครับเครื่องนี้นะครับสั่งตามนี้เลยก็ได้นะครับทุกคนก็คือผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับทุกคนก็นี่นะครับก็คือเครื่องของผมนะครับในตอนนี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนไฟนะเพราะว่าผมเปลี่ยนไม่เป็น <laughs> ผมไม่ค่อยรู้เรื่องคอมนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมมาเปลี่ยนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นสีขาวทั้งเครื่องมันจะสวยขนาดไหนโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บๆไปดู insert กันดีกว่า <laughs> insert ครั้งแรกในชีวิต